ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ในเกม Durango นะครับสำหรับ episode นี้นะเหรอมาว่าด้วยเรื่องของแคมป์เลยนะครับโอ้แหลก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 อ่าเราได้เกริ่นในเรื่องของ quest ไปเรียบร้อยแล้วใน episode ที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด เออไม่รู้ช่างมันนั่นแหละครับก็คือ quest เนี่ยเราต้องมารับที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มั่นใจเรื่อง quest ก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ผมจะมาว่าด้วยเรื่องของอ่าสถานที่นี้นะครับเขาเรียกว่าแคมป์นะครับนอกจากที่จะให้เรามารับ quest ได้แล้วเนี่ยมันยังมีหลายอย่างที่น่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักพิงนะครับเป็นก่อไฟซึ่งมันอยู่ตลอดเวลาสามารถมานั่งพักได้นะครับ craft ของปิ้งปิ้งเปิ้งอะไรเนี่ยได้ซึ่งพวกนี้ผมจะเรียกว่าอุปกรณ์สาธารณะกันละกันเพราะว่ามันมีมาให้ใช้นะครับขึ้นอยู่กับตามเกาะ อ่าอย่างเช่นอ่าประเด็นของผมตอนนี้คือผมอ่ะไม่สามารถ craft เจ้าธนูได้นะครับแต่เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อ่า ผม craft ธนูไม่ได้เพราะว่าผมต้องมีอ่าโต๊ะเครื่องมือเลเวลยี่สิบซึ่งการจะทำโต๊ะเครื่องมือเลเวลยี่สิบได้เนี่ย skill การสร้างบ้านนะครับของผมเนี่ยมันจะต้องยี่สิบด้วยแต่ประเด็นของผมก็คือว่า skill การสร้างบ้านของผมเนี่ยมันเลเวลสิบหก ต้องไปต้องไปสร้างเยอะๆเพื่อให้มันยี่สิบก็จะเสียเวลานะผมก็ใช้วิธีนี้แหละก็คือ warp มาที่แคมป์เลเวลยี่สิบขึ้นไปแล้วเดินหานิดนึงครับเพราะว่าแต่ละเกาะมันจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ กดตรงแว่นขยายด้านขวาล่างก็ได้เพื่อให้มันบอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อ่า delivery storage นี่ก็คือการเอาของ quest มาหย่อนไว้ใช่ไหมครับเพื่อให้ผ่าน quest อ่านี่ไง basic workbench นะครับโต๊ะเครื่องมือนะครับเห็นป่ะโต๊ะเครื่องมือเลเวลยี่สิบห้าเพราะผมอยู่เกาะเลเวลยี่สิบห้านั่นเอง เห็นไหมครับสมัยก่อนเนี่ยต้องนัดแนะกับเพื่อนว่าจะเล่นสายอะไร นะครับแล้วก็ไปใช้พวกเนี้ยบ้านเพื่อนเพื่อประหยัดระยะเวลาในการเล่นใช่ไหมครับเราจะได้ไปเล่นสายเดียวที่เราต้องการ ตอนนี้เราไม่มีเพื่อนเล่นก็สามารถที่จะมาใช้โต๊ะสาธารณะพวกนี้ได้แล้วนะครับดีไหม อ่ามันก็ดีอย่างเสียอย่างถ้ามองในมุมของ solo player อย่างผมเนี่ยดีเพราะผมไม่ต้องเรียนทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วผมก็มาใช้ของที่มันมีในเกาะ นะแต่ถ้ามองในมุมมองอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกมอยากจะเน้น community อ่ะตรงนี้จะเสียไปเพราะว่า solo player ก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ อ่าไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องมือหรือแม้กระทั่งไอ้พวกเนี้ย ที่ craft พวกอะไรได้พวกอะไรพวกเนี้ยมีหมดนะครับที่ตากหนังเห็นไหมครับมี นะครับจะทำอาหารหรอมีนะครับคือแบบว่ามีหมดนะมีหมดนี่ก็คือความดีงามของของเจ้าอ่าแคมป์ของเรานะครับเพราะฉะนั้น craft อะไรไม่ได้ไม่ต้องกังวลครับแค่ warp ไปที่เกาะนั้นๆเลเวลถึงตามที่กำหนดอะไรอย่างนี้นะก็จะสามารถใช้ Facility เนาะพวกอุปกรณ์สาธารณะของที่นี้ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของจุด warp ที่มีอยู่ในแคมป์ ผมพูดในไลฟ์ใช่ไหมครับว่าเราสามารถส่งของกลับบ้านได้เออแต่มันมีเงื่อนไขนะอ่าก็คือเงื่อนไขคือเราจะต้อง craft เจ้านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงคือไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนไง <laughs> นะเดี๋ยวหาแป๊บนึง มันจะเกี่ยวกับที่บ้านนะครับ นี่ไง นี่ไง อยู่ใน installation and decoration นะครับ carrier warp นะครับ เราต้องสร้างเจ้านี้ก่อน ไม่ต้องเรียนนะ อันนี้ไม่ต้องเรียน คือมันสามารถสร้างได้เลยตั้งแต่แรก แค่เราต้องสร้างที่บ้านของเราอะนะครับ แล้วก็ที่มันต้องใช้คือท่อนซุงเนาะ ไอ้พวกไอ้ pillar นี้ที่แปลว่าเสา อันนี้ก็คือใช้พวกท่อนซุงท่อนไม้ กระดูกใหญ่ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ stick ก็คือพวกอ่าอะไรอะ กิ่งไม้หรือกระดูกได้นะครับ แล้วก็ strap strap นี้ก็คือเป็นพวกที่เกาะที่ผมชอบเรียกกอหญ้า สามารถเก็บกอหญ้าได้นะครับ กอหญ้าพวกนี้มันจะอยู่แถวๆริมน้ำ หรือใช้นี่ก็ได้ root นะครับ รากไม้นะครับ ได้จากต้นราสเบอร์รี่ได้หมดนะ ได้หมดนะครับนะก็สมัยนี้การ craft ของเนี่ยมันดีขึ้นตรงนี้แหละ เพราะว่าเราแค่คลิกตรงตัว i แล้วมันก็บอกเลยว่าเราสามารถหาได้จากที่ไหนนะครับ คลิกดูได้อะไรได้นะครับ ก็สะดวกกว่าสมัยก่อนเยอะนะนั่นแหละพอเรา craft ไปที่บ้านแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้เจ้า warp hole เนี่ย ส่งของกลับบ้านได้เห็นไหม send to domain เห็นไหมครับ ส่งอะไรกลับบ้านดีล่ะ อ่าสมมุติละกันอันนี้ละกันนะครับ อันนี้คือผมเก็บได้จาก AirDrop เฮ้ยมันมี AirDrop ด้วยนะ แต่คนมาเล่นเยอะไง มันอาจจะหายากนิดนึง อ่าเดี๋ยวผมส่งอันนี้กลับบ้านแล้วกัน ส่งไปสักสองสามอันกับไฟเบอร์แล้วกันนะครับ ไฟเบอร์เก็บได้จาก flax นะครับ โอเค send เลยนะครับ ไปส่งไป นี่แหละนะเราก็ส่งของนะครับอ่าไปที่ warp hole เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ากลับบ้านเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ลองกลับไปดูที่บ้านนี้ว่ามันไปจริงเปล่านะครับ เดี๋ยวกดที่แผนที่แล้ว return to home ได้เลยนะครับ ไม่เสียตังค์ แต่จะเสียตังค์กลับมาที่เกาะนี้อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง วาร์ปกลับบ้านครับผม ยังมีคนถามหาผมอยู่นะครับ ผมอยู่เกาะไหน ก็ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่เจอเกาะนี้แล้วก็ได้นะฮะเหตุผลคือดูที่ตอนที่อ่าสิบเก้าได้เลยนะครับ ว่าคนมันเล่นเยอะเกาะมันเกิดใหม่ตลอด โอกาสที่จะเจอกันยากแหละ มันต้องเป็นคนที่เล่นใกล้ๆกันอ่ะ มันจะมีโอกาสเจอกันได้ง่ายนะครับ โอเคครับ นี่คือชื่อเกาะของผมนะครับลาริซ่านะครับ สั้นๆนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ นี่นี่นี่ของใครอ่ะ ไม่ใช่ของเราเนาะ นี่ไง อ่าที่ผมบอก Carrier Warp Hole ก็คืออ่าอันนี้แหละที่ผมให้ craft ไว้ที่บ้านนะครับ แล้วเราก็จะมีคำสั่ง take out เห็นไหมครับ นี่ไง มาแล้ว มาแล้วนะครับ แต่มันมีเวลาเห็นไหมครับ อันนี้คือส่งมาเรียบร้อยแล้ว sending complete แต่ไอ้ flax หรือ fiber อ่ะ ตอนนี้กำลังส่งอยู่ใช้ระยะเวลานิดนึง ซึ่งเราสามารถส่งของมาได้ แปดสิบ ชิ้นด้วยกัน เก็บไว้ที่นี่ เออ เก็บไว้ที่นี่ คือเราอาจจะแบบ ส่งของกลับมาที่บ้านแล้วเรายังไม่ต้องหยิบมาใช้ก็ได้นะครับคือส่งมารัวๆเลย ส่งมารัวๆนะส่งมารัวๆเลย ถือว่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่เอาไว้เก็บของได้เป็นอย่างดีอันนี้นะครับ แล้วรู้สึกจะส่งได้แค่หกชิ้นในเวลาเดียวกัน คือเราเอาของมาหย่อนไว้หกอันอะแล้วก็รอมันส่งกลับมานะครับ อันนี้ก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือเราไม่ต้องกลับบ้าน ข้อเสียคือถ้าเกิด อ่าเรา จะรีบใช้ของ อ่า นั่นคือข้อเสีย มันจะรีบไม่ได้เพราะต้องรอเวลาในการส่งนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ก็คือเรื่องของอ่า facility ที่ที่ที่มันมีให้ใช้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ ในเวอร์ชันแรกไม่มี Closed Beta หนึ่ง ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปที่เดิมดิ วาร์ปได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่ไง return to exploring นะครับ ก็คือกลับไปที่เดิมนะครับ เสียตังค์เท่าไหร่ สี่ร้อย เลยเหรอ ไม่เอา ถ้าเสีย สี่ร้อย อ่าวาร์ปกลับไปที่ วาร์ปกลับไปที่อ่าที่เดิมเหรอโอ้ยนี่คนไทยเหรออ๋อเหรอ มิคาเอลทำไมทำไมเป็นผู้หญิงอะมิคาเอลแหมใช้ธงไทยด้วยนะครับ บ้านเราติดกันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่าเวลาถ้าเกิดวาร์ปอ่ากลับไปที่ที่ท่าเรือก่อนนะครับ แล้วค่อยวาร์ปกลับไปที่เกาะเมื่อกี้ที่ผมอยู่นะครับนะนี่นะครับ Unstable Island แล้วก็เกาะเลเวลยี่สิบห้า รู้สึกผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช้แค่ร้อยเดียวนะครับ ก็คือถูกกว่าเดิมเยอะนะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆกันแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปถัดๆไปอยากให้ทำอะไรก็แจ้งนิดนึงกันแล้วกัน ถ้าเกิดมันซ้ำกันใน Closed Beta หนึ่งก็จะขอไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ